สวัสดีครับ ผมตะจากเพจ LED Power Light นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนเอาหลอดไฟหรี่ออกจากโคม ไม่ว่าจะเป็นในช่องไฟหรี่หรือช่องไฟเลี้ยวนะครับ วิธีการทำทำเหมือนกัน อุปกรณ์ที่ใช้ก็ไม่มีอะไรมากครับ จะมีอยู่ทั้งหมด สาม อย่างด้วยกัน เป็นสิ่งที่เพื่อนๆน่าจะหากันได้นะครับ ก็จะเป็นด้ามไม้แขวน อันนี้จะเป็นด้ามไม้แขวนที่ผมทำการตัดออกมานะครับ จะให้มันโค้งคล้ายๆตัว S สิ่งที่สองก็คือกรรไกรเอาไว้ตัดกาว สาม เอ็ม สิ่งที่สามก็สิ่งนี้ครับ จะเป็นกาว สาม เอ็ม ม้วนสีแดงที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับใครที่แก้ชุดสีสั่นก็จะใช้เป็นตัวนี้กันนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีกันเลย อันดับแรกให้เราถอดหลอดไฟหรี่เดิมออกมาก่อนนะครับ ด้วยวิธีการเอามือล้วงเข้าไปที่ผมถอดชิ้นตรงนี้ออกเพราะว่าผมต้องมาติดตั้งไฟ daylight ต่อนะครับ ก็เลยต้องถอดชิ้นนี้ออกจริงๆ เราไม่ต้องถอดชุดสีอะไรเลย เราแค่ล้วงธรรมดาธรรมดานะครับ ผมจะล้วงถอดหลอดไฟหรี่ออกมาก่อนนะครับ จริงๆแล้วถ้าใครนิ้วเล็กๆนะครับ เอากาว สาม เอ็ม แปะไว้ที่นิ้ว แล้วก็ล้วงเข้าไปแตะก็ออกนะครับ คลิปนี้เป็นการสอนสั้นๆง่ายๆนะครับ ผมจะตัดม้วนกาว สาม เอ็ม ออกมาประมาณนี้ ไม่ยาวมาก หลังจากนั้นเราจะมาลอกม้วนสองหน้าออก ลอกฝั่งที่เป็นเทปออกนะครับ แบบนี้ แล้วก็นำมาแปะกับลวดไม้แขวนเนี่ยแหละ อันนี้คือไม้แขวนที่ผมตัดออก อุปกรณ์ก็ง่ายๆครับ ดี ไอ วาย ลองนำไปใช้กันดูนะครับ ปัญหาเนี้ยผมเจอกันมาค่อนข้างเยอะแล้ว แล้วผมก็แก้มาหลายคันแล้วด้วย แบบนี้นะครับ พยายามแปะให้มันติดให้กาว สาม เอ็ม เนี่ยมันติดไปที่ตัวแท่งเหล็กไม้แขวนเลยนะครับ อันนี้หลอดไฟหรี่ แอล อี ดี เนี่ยมันหล่นเข้าไป ถ้าปล่อยไว้นานๆนะครับ เกิดการกระแทกโคมเป็นรอยแน่นอน เราก็ล้วงเข้ามาเลยครับ ดูนี่นะครับ ง่ายๆครับ พยายามล้วงให้ตรงรูนะครับอันนี้ผมแตะออกมาแล้ว แล้วก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับ วิธีการทำขั้นตอนนี้ต้องใจเย็น ถ้าใครใจร้อนผมไม่แนะนำนะครับ
Okay.
ใจเย็นมือนิ่งๆ
ค่อยๆแตะแล้วก็ค่อยๆดึงออกมาช้าๆนะครับใจเย็น
ออกมาแล้วครับ ตัวปัญหา ก็มีประมาณนี้ครับ เป็นคลิปสั้นๆ ไม่ถึง ห้า นาที แต่น่าจะช่วยเพื่อนๆได้นะครับ แล้วถ้าสมมุติว่ามันหล่นนะครับ หลอดมันหล่นเข้าไป สองสาม หลอดแล้วกัน อันนี้นะครับ เราใช้กาวสองหน้าเสร็จ หลอดหนึ่งก็ทิ้งไปเลย ใช้แล้วทิ้ง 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 แบบนี้แป๊บเดียวก็เอาออกได้แล้วครับ ถ้าเรามาดูโคมลูกค้าดีๆนะครับ ตอนนี้โคมรถลูกค้าผมเนี่ยเริ่มเป็นรอยแล้ว เห็นไหมครับ จะเป็นจุดเล็กๆ อันนี้ก็คือถ้าเราปล่อยหลอดที่มันหล่นอยู่ในโคมนานๆเนี่ย โคมจะเป็นรอยแบบนี้ ก็มีประมาณนี้ครับ ผมหวังว่าการสอนเอาหลอดไฟหรี่หรือหลอดไฟเลี้ยวที่หล่นอยู่ในโคมเอาออกนะ ก็มีประมาณนี้ง่ายๆ สั้นๆนะครับ ผมว่า เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะทำกันได้นะครับ ประมาณนี้ครับ ผมเห็นปัญหาเนี่ยเจอกันมาเยอะมาก โอเคครับ ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกัน หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หากผมรีวิวหรือสอนผิดพลาดตรงไหนไปก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้มีสั้นๆประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ